เท่าใดล่ะ30,000
โว้ย
โอ้
มันบ่ได้หลายดอก
ไม่ได้หลาย
บ่ได้หลาย30,000น่ะนะ
เท่าใดก็แม่
ได้ก็ได้อันได้30,000อยู่แล้ว
30,000
มันบ่ได้หลายดอกหลาย
โอ้โห
เงินแสนบ่
ได้เป็นแสน
เออ
ถือเป็นแสน
พุ่นแล้ว
มันจะค่อยสิแม่นว่าหลายอันนี้ก็ซ้ำพอได้แก้หน้าแก้หลังแน่
ป๊า
โอ้โห
ดสาม
ครับ
จ้า
สวัสดี
แม่
หวัดดีลูกหลาจ้าจ้าจ้า
ครับแม่ครับสวัสดีครับ
ฝันว่าจังไดแม่
ก็ยังว่าฝันว่าปิงมาจับตีน
อืม
ยกขึ้นมาสิดึงออกเลียดออกเลยก็ยังว่าหั่นได้เสียเงินหยาเงินบาทให้หลานก็ยังว่าโอ้ยมันฝันบ่เกี่ยวตัว
อืม อืม
ปิงกับแปดทันตัวแม่
แม่ว่า
มื้อนี้
ก็เดี๋ยวสิเอิ้นเรามา
โอ้ว่าเป็นหยังเพิ่นนอนบ่ค่ะ
แต่ว่า เราบ่นอนเราว่าเราปวดขา
โอ
โอ
ปวดสันหลังแล้ว
้
้ปล่อยเหล้าปล่อยเหล้าแม่
อืมอืมให้เราพักผ่อนแม่อืม
ให้เท่ายุ่งสั่น นั่นล่ะให้เราพักผ่อนดอก
อืม ตำนานถือกินซื้องัวเนาะตะกี้ซื้องัวยกคอกเลยบ่แม่แม่นขนาด
เออ
ซื้อตะกี้เนาะเดี๋ยวนี้ก็เศร้าซื้อตัว
อืม
อืมเลี้ยงยากเนาะ
ซื้อเล็กแต่ว่ามีคนเลี้ยงให้ดอกล่ะจะไปออดซ่อนแม่ยังก่อนซ่อนเห็นคนเลี้ยงยากๆก็คิดอยากได้อยู่
อืม
แต่ว่าตัวบ่มีแห้งบ่มีปัญญา
บ่มีแห้ง
สิเฮ็ด
ค่ะ เดี๋ยวนี้ขายแต่ของเนาะ
จ้างเขาเจ้า ขายอันเออจ้างเขาเจ้าก็บ่แม่นเดือนละหน่อยดิ
อืม
เอ้าคือว่าฝันเกี่ยวรถสันแม่ว่างวดที่แล้ว
คันนั้นก็แบ่งครึ่งกันดิงัว ฝันก็เป็นหยังก็ว่าเลข30มันออกแล้วดิ
โอ
ซื้อแต่
เออ
้
20แหม
โอ
<laughs> ฟันแม่นปานนั่นตัว
้ เออ
ก็นั่นแล้วก็มันการเฮ็ดจังไดล่ะมันออกดูเลยก็เลยโอ้ยไว้ซื้อล่ะ
งวดนี้บ่แน่อาจสิมาอีกมาบ่ทันเบิดเด้
นะ
ฝันจังใดก็ค่ะเกี่ยวรถนี่
ก็ยังว่างวดว่างหันฝันอยู่งวดฝันก็ฝันเกี่ยวหั่นล่ะก็ว่าก็บอก
เว้าสู่ฟังแหน่ อืม ฝันว่าได้ขี่บ่หรือจังใด
มันบ่ได้ขี่ดอกฝันว่าเขาอันก็ฝันว่าได้ขี่ล่ะนางไปขายของคือเก่าล่ะสองคนก็พอล่ะแต่ว่า
อืม
อืม
เน้นเราเน้น20 02พุ่นน่ะ
อื
30 นั่นเราบ่ซื้อพอเราบ่ซื้อเรามันออกแล้วมันบ่นั่นดอกเท่าสอง
ม ออกซ้ำว่าติ เอ้ย
มันออกอีหลีอ่ะ
ก็ยังอยู่เด้อันทะเบียนรถอิหยังก็เต็มๆ
มันก็
เออ 530ก็เหลือ53
5302
เหลือ53 เหลือ 02
เหลือ 02เหลือ 52อีกเหลือ 32อีกต่างหาก
เออ
เนาะ
เท่านั้นแล้วมีจ้า <laughs> เลือดตนสารได้ลูก สิไม่ออกคิวแม่ก็อยากอายอยากอายตัว
อืม
เมื่อใดก็เฮ็ดตั้งแต่อันของขายดึกดื่นเที่ยงคืนกัน สัวสิแพ็กประตูสัวสิหยังแล้วเนาะ
อืมแม่ไปขายของทางใดค่ะบอกโซนเนี่ยค่ะ
พุ่นล่ะเสี่ยงแหว
อืม
มื้อนี้ก็ไปขายฝนก็ตกค่ำ
ค่ะ เออ
ตกค่ำแล้ววันนี้ก็เลยพากันขนของขึ้นมาตัว
โอ้ก็มาอ่อนซ่อนตั้งแต่อีแม่ว่าถูกเลขนี่ซื้องัวได้เป็นคอกพุ่นละเนาะ
โอ้ตะกี้ถือสามตัวเนาะ
อืม
เขาซาพุ่นเด้เนาะ
ถือสามตัวล่ะ บัดเดี๋ยวนี้มันจักเป็นจั่งใดเล่าก็เทิงเล่าก็เป็นจั่งซั้นซะแล้วก็เลย
เจ็บขาบ่แม่
แต่ของลูกไผ่นี่ก็ยังบ่เคยงด พอบ่งดเด้อซื้อคือเก่าเล่า
คือก็
อืมเรามักตัวใดงวดนี่เราเว้า
<laughs> เรามักเนาะ
แม่ก็บ่รู้เด้เล่าซื้อ
แม่ฟังบ่
อืม
เล่างวดว่างหันเราซื้อแต่2002เพิ่นเราบอกอันบ้านเชียงแหวเราก็บอก
เออ
2002มันก็มาออกตัวนี้
<laughs> 30 ว่าบ่มักกันนะ
นั่นล่ะเราก็เอาตัวมันออกแล้วเนาะ
บาดนี้ยังตัวใดแม่บ่ทันได้ออก
เอากับนั่นนี่5302ก็บอกเขาที่เขาขนของมาใส่รถซุมื้อเนาะแต่ว่าก็
เออ เออ
5302
มันออกหา
อืม
30ไปแล้วก็เอามัน 52
ยัง 53นี่เด้
เออ53 52นี่แหล้ว
เออยัง 53 53บ่แม่นออกแล้วหวา
53 52
53บ่ออกเนี่ย
แม่
ยังค่ะแม่
ติ
ขนาด72มันยังออกซ้ำได้เลยได้แม่
แม่นอยู่
ใช่ไหมครับอืม
คือคันมันออกไปแล้วแม่ก็สิคัดแต่ตัวบ่ทันออกเนาะ
72แม่นนี่เลย สิเว้าให้ฟังเที่ยออก72พอเฮาซื้อ17
อ่า
71นี่เราซื้อเลขสอบซื้อจักเสีย
นะ อืม
อืม
นี่ล่ะคือจัง0220 เขาซั่นต่อก็สิได้หลายบาทอยู่
อืม เพียแต้มหนึ่งอยู่เลย
มันได้อยู่เราบ่ซื้อ
ว่าบ่ได้ก็ได้
เออมันได้อยู่
ได้งวดใดล่ะงวด
ว่ามันออกอะเนาะ
ตัวใดงวดก่อนเราก็ถืออยู่ดอกแต่ว่าเราบ่ถือหลายเดี๋ยวนี้เราบ่คือเก่าซื้อ
อืม
แค่ไม่ได้ซื้อหลายป่ะแม่
น้อยๆซื้อน้อยๆมันถือตัวใดล่ะ90หรือมันตัวใด แม่ก็ลืม
09
เออนั่นล่ะ
9009เนาะมันออกงวดนั้นเพิ่นได้บ่หลาย
เออเออนั่นล่ะได้อยู่เราบ่ได้บ่หลาย
อืม ก็ได้ทีละหน่อยคือตอนนี้แม่บ่ได้ซื้อหลายคือเก่า
บ่คือเก่า
ก็แบ่งปันเอาเนาะแม่เนาะ
อืม
แบ่งเอาเฮ็ดเอาแล้วลูกตึง
ค่ะ
เฮ็ดเปียกล้างมือก็ดึก
อืม
เอิ้นมันแหน่ไปหยังเอิ้นมันมาแหน่
โอ้ลูกสาวนี่
เอิ้นมันมาแหน่อีน้อยนะมันกระ
อืมลูกสาว
อืม
โตมันก็แม่นอยู่ดีดิ
ก็ซื้อนำกัน สูตรเราก็แม่นคือกันเนาะ
เออเอิ้นมันแหน่
ของพี่น้อยเนาะ
เออ เอิ้นดูหน่อยเอิ้นดูนะ
คือคุณแม่นี่ให้ตามทะเบียนรถอีกค่าใจ
แล้วแตลูกแล้วซื้อรถตัวผู้มักซื้ออีแม่ก็
อืม
เออ
บ่ซื้อมีแต่พ่อเราซื้อ
อืมแม่เป็นผู้ฝันพ่อแล้วเป็นผู้ซื้อ09นั้นได้ยักบาท
มันได้เท่าใดล่ะ30,000
โว้ย
โอ้
มันบ่ได้หลายดอก
ไม่ได้หลาย
บ่ได้หลาย30,000น่ะนะ
เท่าใดก็แม่
ได้ก็ได้อันได้30,000อยู่เราถือกันนะพอเด้แม่บ่ซื้อ
อือ
โธ่
เด้
หือขนาดไม่หลายได้นี่
ตกใจ
บัดได้บัดนี้ก็ใช้หนี้ให้ลูกคือเก่าน่ะล่ะเอ
อืม้
ยใช้หนี้เงินล้านเขา
เออค่ะเออได้ใส่หนี้พุ่นตัวนั้น
แม่นอยู่ อีหนึ่งเอาเงินไปน้องโบมันเอาอีแม่อีโบ
ได้หน่อยๆนี่คือ30,000
มันบ่ได้หลายดอกใช้หนี้เบิดแล้วก็สิเหลือเท่าใดนะ
ถ้าได้หลายนี่ได้เท่าไหร่แม่
ได้เท่าใดคันซื้อหลายเนี่ยเอาแม่
<laughs> ลักเปีย
เงินแสนบ่
ได้เป็นแสน
เออ
ถือเป็นแสน
พุ่นแหล้ว
มันจะค่อยสิแม่นว่าหลายอันนี้ก็ซ้ำพอได้แก้หน้าแก้หลังแหน่
ป๊า
โอ้โห
ด30,000ได้แก้หน้าแก้หลัง
แก้ตัวลูกผู้นั้นก็เป็นผู้นี้ก็เป็นจังซี่
อันค่ากับข้าวว่าสันทอเนาะ 30,000เนาะคันต้องถือเป็นแสนแม่จังสิพอใจ
เออ <laughs> แล้วท่าน เออก็ได้พอได้ใส่หั่นละ
โอ้
คือแม่นี่บ่ซื้อโดนแล้วเพียงแต่ว่าฝันนะคันฝันแล้วเว้าพ่อฟัง
ล่ะ เห็นบ่ เออ
ผู้ซื้อนี่เป็นอีพ่อเฮา
ครับ
พอเราซื้อแม่บ่ค่อยซื้อยังไงแม่บ่ซื้อหลายปีแล้วล่ะ
งวด มื้อนี้พอแล้วบ่สำบายเนาะ
ครับ
เออให้ร่ำให้รวยเด้อให้โชคให้หมานได้ไปก็ได้ตัวใดก็ให้ถือตัวนั้นซะต่อไป แต่
อืม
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 ว่าอีแม่ก็ตีบ่เป็นนะพวกลูกตีเอา
เออ
แม่
ทะเบียน
สิตี
ก็ฝัน
รถนี่
ยากหยัง
ซ้ำนั่น
แหละแม่ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถเนาะ
นั่นล่ะ
นี่แหละครับ
แม่เนาะ
นั่นล่ะ
อืม
มัน
เออ
ก็เฮ็ดเอา
เคยออกซ้อนๆกันเคยบ่เคยออกแบบว่าทะเบียนรถนี่ออกมาต่อๆกัน
มันสิออกกลับอยู่เดินาง
กลับไปกลับมาอยู่ในหัน
แม่นตลอดเด้เนี่ย
โอ้แสดงว่ามันคันฝันเที่ยหนึ่งนี่มันสิออกนำๆกันหลายรอบมันสิหมุนอยู่ในหันล่ะ
แต่ว่า นั่นล่ะ นั่นล่ะ
โอ
ออกดีเด้อเด้อแต่ว่าเจ้าของก็เผลอเผลอเผลออยู่เด้เพราะลางเที่ยสิว่าว่าเผลอเด้อ
้ ถูกหน่อยๆเพิ่นว่าลางเทื่อถูกหน่อยๆนี่30,000เออเอาละแม่
ก็ซ้ำนั่นล่ะ
ขนาดถึกหน่อยๆนี่แม่
จักสิว่าจั่งใด
คันบ่ถึงแสนนี่บ่พอบ่ถือว่าได้หน่อยแม่นบ่
ถ้าถูกหลายๆอ่ะ
เออก็ธรรมดาอยู่นั่นล่ะก็ว่าได้พอได้อันนี้ซ้ำแก้หน้าแก้หลังและล่ะ
โอ้
โอ้
อันนี้แค่พ่อซื้อเนาะ
ปลดตัวนั้นปลดตัวนี้ <laughs> อันนั้นนี่
ให้พ่อซื้อคนเดียว
แม่นแล้วซื้อใจใหญ่เด้อ
คันแม่ซื้อตื้มกันนี่เด้
แม่ก็แม่บ่ซื้อแหมแต่พอเฮาซื้อ
เออค่ะ คันแม่ซื้อนี่คือโอ้ยคูณสอง
อืม
ก็สิได้อยู่ล่ะใจบ่ใหญ่คือเพิ่นเพิ่นซื้อแม่นถูกเราก็ซื่อๆอยู่
โอ
พอเฮาบ่เราบ่เด่นบ่ดิ้นดิ
้ ถือก็บ่ดีใจ
ซื่อๆของเราเอง
โอ
อืม้
ย
สี่สาหาหมื่นสี่น่ะเราบ่
เอา ศีรษะหามื้อนี่เสยเลย
เออ
คันถือแสนแล้วห้องบ่
อันนี้ เออก็บ่ฮ้องคือเก่า
เฮ้ย
นิสัยเราเป็นตั้งแต่เกิดแต่ใดมา
เราสิบ่ตื่นเต้นเลยน่ะ
เราก็ว่าโอ้ยซื้อถูกซ้ำนั่นแค่นี้นะเราก็เป็นคนของซั่น
โอ้ยถือ30,000ว่าสิ
อืม
ซ้ำนี่ก็ 30,000
อ๋อคือตาม
30,000ไปอยู่ดอกเอาก็ได้วันเชียงแหวแน่ก็ขอในเมียงนะฮะ
ให้ตามทะเบียนรถอีกเนาะแม่เนาะ ตามทะเบียนรถอีกเนาะงวดนี้เนาะ
เออตามร่องเบิ่งลูกตามร่องอีมาเพิ่นมีแม่นี่ก็ฝันจังซั่นล่ะ
ค่ะมันเคยออกซ้อน
ครับ
ฝันที่ว่าปิงจับขานั่นล่ะ
โอ้ ครับผม
โอ้ครับผมอืม
แค่นั้นบ่มีหยังอีก
งวดนี้บ่ปี
จะแปลว่าอะไรแม่ปิงจับขานี่
เออ
แม่ก็บ่รู้แล้วมันจับผีดิมันจับนี่นะ
กี่ตัวแม่
แม่ก็จับแล้วตัวเดียว
อืม
ปิงก็แปดไหม
ปิงจับขาแม่
เออ
เอาช่วยกันแปลดู
814 ตัว
อืม
จับขาเดียวเลยบ่ค่ะ
ขาเดียวข้างเดียวนี่แล้ว
อืม
แม่เราให้ตีเอา
แม่ก็เลยจับมือดึงออกเลือดกระแดงเต็ม
เนาะ ปิงเป็นแปดบ่
ปีกเป็นแปดตัวหนึ่งมันก็หนึ่งอยู่แล้วเนาะ
แม่
ปิง
อืม
นั่นแหละ
ก็หายแล้วเนาะ
อันนี้ฝัน
อืม
นี่บ่ไว้ๆนี่บ่
ก็ฝันจะจ้อ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่ทองหมุนนะครับผมฝันว่าปิงมาเกาะเท้านะครับ FC ครับผม ครับแคปหน้าจอไว้นะครับผมแนวทางของคุณแม่แล้วก็ทะเบียนรถนะครับผม ครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ